ดูเลยว่าคู่นี้ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือทั้งสองทีมด้วยนะครับสำหรับ รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองระหว่างสอทอออกนะครับกับนทีหมูซิ่ง
ที่ต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าสู่การแข่งขัน สโมสรศิษย์พระอูครับครั้งที่แปดนะครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง ก็ใครจะผ่านเข้าไป ชิงชนะเลิศกับ ลาดหลวง เอฟ ซี เปิดยาวขึ้นหน้าครับตั้มขันชัยมงตั้งเข้าในมาก็ลึกถึงด้านพนามีช้าง
ผู้รักษาประตูเงินล้านยังชนะนาพนาชัย
ผู้รักษาประตูจอมเหนียวนึบอีกคนหนึ่งครับของทางด้านนทีหมูซิ่งอยู่ที่พีสหพรโยกเข้าในตัดเข้าขวาแล้วลองตัดเข้าขวาแล้วลองวันนี้ทุบทิ้งขันชัยแทงขวามาเป็นเจ้าพียัดมาด้วยเป็นเจ้าพียัดมาด้วยนี้จังหวะสองนุ้ยนันทกรไม่ได้ พนามีช้างครับผู้รักษาประตู จอมเก๋าจอมเหนียวนึบนี่
รู้แล้วนี่ไหน
ไม่พลาดเจ้าเคฟนักลาครับเพื่อตีเสมอครับไป
เล่นดี
มาเจ้าอาร์ตอัศดายุทธเชี่ยวชาญนาครับ เพื่อเสมอครับ ไป โอ้โห ยิงเพื่อขึ้นนำครับเจอกับพนามีช้างครับ ชม ธนกิจครับ หินทอง ชม
โหคนดูตัวด้วยกัน
ก็
ทีมซ้าย
เพื่อเข้าชิงครั้งที่หนึ่ง จะจบเลยไหม หรือจะได้ไปต่อคนที่ห้าชมครับ นาทีหมูซิ่งครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ผู้รักษาประตูเงินล้านยังชนะนาพนาชัย